ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องโรงเรียนผีป่าช้า ใครที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทำให้นะคะแต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วเราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะฉลองผู้ติดตาม หนึ่งแสน sub นะคะขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งแสน sub เลยนะคะที่ให้เจ๊มาถึงจุดนี้ได้ขอบคุณผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะคลิปนี้ก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอีสานนะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลย
เอาหน้าหน้าลงมาหาพ่อทำแม่หน้าหน้ามาหอดโรงเรียนเราจะลูก
เอ๊ะมาถึงโรงเรียนแล้วเหรอคะคุณพ่อค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะไปแล้วค่ะ
จ้าลูกระวังโตด้วยน้ำลายอย่าไปเล่นมั่วซั่วเด้อจ้า
หุยเขาเข้าแถวแล้วนี่นารีบไปเข้าก่อนดีกว่าโอ้โห มาสายคนเดียวเลยนี่ไหนรีบไปต่อก่อนขอเชิญห้องหนึ่งทับหนึ่งมาเชิญธงเลยนะคะ
อ้าวสูเป็นหยังขึ้นมาไปนะอุ้ยรีบไปอุ้ยผู้ใดก็ได้รีบไป เฮ้ยฉันบ่ไปเด้อบ่อยากไปนะอุ้ยไปเต้มักเนี่ยไปไปไปเฮาคือบ่ให้อีเด็กใหม่ไปอ่ะเด็กใหม่คนนั้นน่ะอยู่ด้านหลังไปเชิญธงกับมันนั่นตี้มักหัวทองตัวใหญ่ๆน่ะ
เอ๊ะพวกเขาพูดภาษาอะไรนะไปเชิญธงอะไรอะหรือว่าให้ฉันไปเทิญเชิญธงกับไอหมอนั่นหรือ
เฮ้ยเฮ้ยสูเด็กใหม่เว้าภาษาอีสานบ่เป็นนำสู
เอ๊ะอะไรอะอะไรคือคำว่าว่าวไม่เป็นไรรีบไปเชิญธงก่อนดีกว่า
โอ้ยเป็นหยังมันคือพันกันนี่โอ้เสือกยางพันเลยอยู่ซื่อๆจับไอ้เสือกตัวนี้แล้วดึงโอเคบ่
อ๋ออ๋ออะไรเหรออ๋อโอเคโอเคประเทศไทยของเราชอบดูช่องเจ๊กิ่งเจ้กิ่ง Channel โคตรสนุกประเทศไทยเราชอบกินปลาหมึกย่างอาหารปลาหมึกย่างก็คือที่หนึ่งประเทศไทยของเราคนน่าอยู่เลย อันตึ๊บเสร็จแล้วเหรออุ้ยรีบกลับก่อนดีกว่า นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครู
อ้าวสูคุณครูอยู่ไหนนี่อ้าวอยู่นั่นไงสูเฮ้ยคุณครูบ่ได้ยืนตากแดดเนาะเบิ่งหมู่เฮาแน่โอ้โหตากแดดฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อน
เอิมพวกเธอพูดภาษาอะไรกันหรอ
โอ้ยสู้หมู่เฮาน่ะว่าภาษาอีสาน
แม่นแล้วแม่นแล้วสู
อย่ามัวแต่คุยกันเอานั่งลงนักเรียนนั่งลงค่ะคุณครูครับวันนี้ไม่มีอะไรจะมาพูดมากหรอกนะก็คือเรื่องขยะนะโอ้โหมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะเลยเนี่ย
มองเห็นหม่องไหนเนี่ยสูโอ้โห พ่อใหญ่นี่เว้ามากเด้นี่แมนแมนแมน
นักเรียนอย่าคาแต่คุยกัน เห็นไหมหลังเลิกแถวไปทำความสะอาดที่บริเวณของตัวเองเลย เรื่องที่สองก็คือในการไว้ทรงผมนะ นั่นไงครูเห็นแล้วไอ้ก้า ไอ้ต้นกล้า ไม่ตัดผมเหรอ เรียกไปตัดเลยนะ ปิดเสาร์อาทิตย์มาต้องไปตัดเลยนะ ไม่งั้นโดนตีแน่ แม่ผมบนี่คุณครูก็แม่นละเนาะ เรื่องต่อมาก็คือในการบูลลี่กัน โอ้โห พอครูเดินผ่านหน้าห้องก็มีชื่อล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันและ ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือล้อชื่อปู่ชื่อย่าที่มานอกเหนือกว่านั้นก็คือล้อนามสกุลน่ะ
โอ้ยห้องหมู่เฮานะเมื่อวานอยู่แล้วค่ะคุณครู
มามามาเรื่องสุดท้ายกันแล้วใครที่กำลังดูช่องเจ้กิ่ง Channel อยู่หรือดูคลิปนี้อยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆเสร็จแล้วก็ได้ดูก่อนใคร มามานักเรียนทั้งหมดยืนแยกย้ายเข้าห้องของตัวเองเลยนะ เด็กไม่เด็กไม่รีบแล่นไปนั่นนะห้องนั่นนะเห็นบอนู่นนู่นห้องไหนหรออ๋อห้องนั้นขอบใจ บ่เป็นหยังดอก อ้าวทุกคนแยกย้ายไปนั่งโต๊ะของเจ้าของไปไปโอ้โหทุกคนที่นี่พูดภาษาอีสานหมดเลยนะ
อ้าวนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูอ้าวเด็กไม่เฮ็ดหยังหนาวครูยังบ่ทันเดะได้ให้จดเลยอ้าวหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าใดค่ะแต่เขียนหยังก็บ่รู้หนึ่งบวกหนึ่งได้ สองค่ะโอ้หูอยู่นี่ล่ะเป็นหยังค่ะแต่เขียนหยังก็บ่รู้เฮ้ยทำไมครูเขาต้องบ่นฉันด้วยเนี่ยเฮ้ยเราง่วงนอนแล้วของีบสักแป๊บหนึ่งอ้าวเด็กไม่ว่าบ่ทันขาดคำนอนไปซะแล้วโอ้ยหมดเวลาแล้วนี่ว่ามาแล้วจ้านักเรียนมามาทั้งหมดคำความเคารพค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูอ้าวเพื่อนห้องเรามันก็พูดภาษาไทยได้นี่นาทำไมต้องพูดภาษาอีสานด้วยเนี่ยอ้าวมีเด็กใหม่มาเหรอเนี่ยอ้าวเด็กใหม่ชื่ออะไรเหรอคะชื่อนานาค่ะคุณครูอ๋อเหรอจ้าย้ายมาจากเมืองหลวงเหรอใช่ค่ะพูดภาษาอีสานได้ไหมนี่เด็กใหม่หรือนานาอ๋อไม่ได้ค่ะคุณครูมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาทั้งทีมมามาเดี๋ยวครูจะเล่าประวัติให้ฟังโรงเรียนเนี้ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อนรู้ไหม ฮู้แล้วค่ะคุณครูครูเว่าให้หนูเป็นแปดสิบแปดรอบแล้วได เขาเชื่อกันว่าตอนกลางคืนจะมีผีน่ะอ้าวออดแล้วเหรอไปไปนักเรียนกินข้าวเร็วๆนักเรียนมาสวดมนต์กินข้าวมามาค่ะ อืมโคตรอร่อยเลยอ่ะข้าวไข่เจียวโอ้โห อืม ข้าวไข่เจียวของโปรดเราเลยนะ ณ เวลาตอนเย็น
เย่เย่สูได้กลับบ้านแล้วเว้ยคิดฮอดหมาคิดฮอดควาย
อ้าวนานาพ่อให้ นานากลับบ้านเหรอเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วให้เดินกลับบ้านไปกับหวานน่ะ หรอ โอ้โห หวานเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉันที่สามารถพูดภาษาไทยกับฉันได้ อ้าว ลืมการบ้านไว้ที่โรงเรียนนี่นา ก็ต้องไปบอกพ่อซะหน่อยแล้ว คุณพ่อคะคุณพ่อหนูลืมการบ้านไว้ที่โรงเรียนค่ะ
เอาบอรีบไปเอาการบ้านอย่ากลับมาดึกดื่นก็แล้วกันโอเคบอระวังตัวนำ
ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวหนูรีบมาค่ะหุยกว่าจะถึงห้องเรียนชั้นเรียน เอ๊ะใครน่ะทำไมมันนั่งหลับเนี่ยเดี๋ยวรีบเอาของก่อนดีกว่าหุยใครน่ะเอ๊ะทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าเลยรีบเอาของก่อนดีกว่าหุยอยู่ไหนนี่นี่ไงเจอแล้ว
พี่พ่อใช่ไหม หนูขอโทษที่หนูสอบบ่ได้เกรดสี่
เอ๊ะเธอเป็นไรอะหยุดร้องไห้เขากลับบ้านกันหมดแล้วเธอทันใดนั้นเด็กสาวก็ยื่นหน้าออกมาหานานา ใบหน้าของเธอขาวซีดแถมเธอไม่มีลูกตา
เฮาเหงามากไปอยู่กับเฮาได้บ่
ไม่ไม่ไม่
สิไปไหนบ่ไปอยู่น้ำเฮาบ่
ไม่ไม่ฉันไม่ไป อีลาอีลาฝ่าเมื่อบานเลยอย่าหันหลังกลับมาอีลาฝ่าเมื่อบานก่อนที่มันสิมาจับตัวอีลาไปเดี๋ยว ป้าซอยเอไปไปอีลารีบไปเลยรีบกลับบ้านบ่ต้องมาโรงเรียนอีกเด้อจนกว่าสิฮอดเจ็ดโมงไปอีลาไป นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนี่ฉันก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่มากนะก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนชอบแบบภาคอีสานผสมกับไทยไหมคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย